โอมเคทองนะโมรวยนะโมเฮงนะโมปังสมหวังทุกประการสาธุ อยู่กันที่อิมพีเรียลพลาซ่าตอนนี้อิมพีเรียลสำโรงมีมหกรรมอาหาร
ตอน
ที่ร้านเด็ดร้านดังมารวมตัวกันที่นี่หมดแล้วนะทุกคน เปิดกันด้วยร้านขนมไทยข้าวเกรียบปากหม้อสาคูขนมต้มทำสดใหม่ทุกเมนูโคตรหอม
เขา ทำ
ใครชอบขนมไทยร้านนี้ไม่ควรพลาดรีบมาตำกันด่วนๆร้านดังอย่างลุงใจไข่ปิ้งก็มานะทุกคน
รีบ
ไข่ปิ้งสีสันสวยสดใส เป็นไข่ปิ้งที่เลือกได้ แค่จับก็รู้เลยว่าสุกหรือไม่ อันนี้ที่สั่งมาด้วยไข่ลวกสองใบนะทุกคนซอสและพริกป่นให้เรียบร้อย
สุก ดอก
หลังจากนั้นก็จับกระดกยกซดกันเลยทีเดียว ลูกละสิบบาทเองทุกคน ร้านนี้ห้ามพลาด กับข้าวกับปูร้านนี้ดังมากในต๊อกต๊อกทุกคนคิวยาวเป็นหางว่าวเลยดูดิโอ้โห
ร้าน คิ
และทอดกันแบบสดๆใหม่ๆ โคตรหอม คิวที่เราได้กันหนึ่งหนึ่งสามรอประมาณ
สาม
ยี่สิบ คิวอะทุกคน และแล้วก็มาถึงคิวของเรา อันนี้คือจ้อปูไส้ทะลักมินิในราคา
เอา ใน
ห้า ลูก ร้อยเจ็ดสิบ บาทสมกับที่รอคอยจริงๆเนื้อปูแน่นๆเลยทุกคนดูดิโอ้โห
ส
อร่อยจัดจัดๆเนื้อปูโคตรแน่น ต่อด้วยกระเพาะปลาเยาวราช ในราคาเริ่มต้น เจ็ดสิบ บาททำกันสดๆแบบนี้เลยนะทุกคนที่เห็นอยู่นี่กระเพาะปลายอดมะพร้าวนะทุกคน
บาท
หากินยากและส่วนใหญ่จะเป็นกระเพาะปลาหน่อไม้อันนี้ซื้อกลับบ้านมากินนะทุกคน
ไอ
อร่อยมาก และนอกจากนี้ยังมีของกินต่างๆ ที่ไม่ได้พูดถึงอีกเยอะเลยนะทุกคนบอกตรงๆกินไม่ไหว
บอก
ของกินโคตรเยอะ อันนี้ของปลอมนะเอามือแหย่เข้าไปได้
หยอกหยอกหยอก
ที่งานเขามีการแสดงจระเข้กันด้วยนะทุกคน งานมีถึง สามสิบ กันยายนนะทุกคน แวะมากันได้